โอเคนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอล eFootball 2024 นะครับ วันนี้อยู่กับ NETHERSX2 และเล่นโดยใช้ PS2 ในการเล่นนะครับ ใครอยากได้ไฟล์ eFootball 2024 นี้ เดี๋ยวผมจะอัปโหลดไว้ให้ในคอมเมนต์ ในคลิปวิดีโอนี้ที่โพสต์ลงใน Facebook Group YouTube @palmretrohandheld ของผมนะครับ โอเค วันนี้นะครับเราจะมา เปิดแมตช์ Big Match กันนะครับ แล้ววันนี้ เราจะมาอยู่กับ แมตช์ บิ๊กแมตช์กันนะครับ วันนี้เราจะ ระหว่างเอาบาร์เซโลนาเลยครับ กับทีมโปรดของผมนะครับ กับลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลมาชุดแดงครับ และบาร์ซ่ามาในชุดน้ำเงินแดง ชุดเก่งของเขานะครับอ่ะไปเลยนะครับ ไม่ดูไม่อะไรไม่ปรับทั้งนั้นนะครับ วันนี้ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอลนะครับบิ๊กแมตช์ระหว่างบาร์เซโลนาและลิเวอร์พูล FC เป็นรายชื่อผู้เล่นนะครับ 11 ตัวจริงที่จะลงสนามในวันนี้นะครับ แล้ววันนี้อยู่กับแอนฟิลด์เลยครับ วันนี้เตะกันที่สนามแอนฟิลด์โรดนะครับ วันนี้บาร์ซ่ามาเยือนลิเวอร์พูลถึงถิ่นเลยครับ มาดูว่าจะเอาชนะเขาได้ไหมคาบ้านไหม หรือจะแพ้คาบ้านของลิเวอร์พูลครับ ครึ่งแรกนะครับ เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ บาร์ ซ่าบุกจากซ้ายไป
So it's down to business here.
ขวา
Well, Richard Goff's in the side today, and it's hard to argue that he is one of the...
เปิดเกม กันมาแล้วครับ อ้าว
That's a foul. Simple decision for the referee.
ล้มนะครับ เปิดยาวไปเลยครับตอนนี้ แล้วก็เปิดขึ้นหน้าประตูครับลิเวอร์พูลโอ้โหมง
Ferran Torres!
ข้ามคานไป ครับ
Decent attempt, but not quite good enough.
เปิดจากประตูออกมาครับ
Jones. Gavi.
บาร์ซ่ายังได้บอล เอาไปแล้วครับ ไปอีกแล้วครับ
He's still got it, needs help.
โดนสกัดออกไปไหม ไม่โดนครับ เปิดขึ้นหน้ามา ไม่มี ใครครับ
Tries to hold on to it, but he's not having it easy. Nunez. That's not going to make it.
เอ้า เปิดไปไหนไม่รู้ครับบาร์ซ่าลิเวอร์พูลได้บอล
Nunez. They won possession. Really neat defending there.
โอ้โห เปิด เหมือนตั้งเกมไม่อยู่ครับตอนนี้ ลิเวอร์พูลเปิดขึ้นหน้าไปเลยครับ ต้องไปตั้งกันใหม่ครับ
Koundé. Ferran Torres. De Jong.
อ้าว ลิเวอร์พูลได้บอลไปครับ
Does really well to maintain possession.
เปิดเข้าไปก็ติดครับ
De Jong. Pedri. Gavi.
วิ่งขึ้นไปอีกแล้วครับริมเส้นโดนสกัดออกไปครับ
Great strength, too strong for his opponent.
ลิเวอร์พูลโยนเปิดยาวมา ก็ยังเข้าขา ของ บาซ่าครับ
First quarter of an hour gone. Balde.
ก็พยายามหารูเจาะอยู่นะครับตอนนี้
Pedri. Rafinha. De Jong. Oh, great chance!
เปิดเข้าไปไม่มีใคร
He's there to cut it out.
ครับ ยิงเข้าไปก็ข้ามคานครับโอ้โห
Speculative strike.
บาซ่า
Got away with one there. Listen, it's always a long way out to try something like that, but he did pretty well.
ลิเวอร์พูล เปิดจากประตู โยนยาว สาดเข้ามาที่กลาง สนามครับ
Decent try.
แต่ก็ยังไม่ได้บอลนะครับ
Koundé. Rafinha.
เอ้าลิเวอร์พูลสกัดกลับไปได้ครับตอน นี้
They've got the ball. Luis Diaz.
ลิเวอร์พูลโยนยาวขึ้นไปหน้าประตูโอ้โห
Good individual effort, but needs to pass it now.
วิ่งไล่บอลกันอยู่ริมเส้นครับตอนนี้2คน
Ball was taken.
ลิเวอร์พูลได้บอล เอาไม่มีคนเข้าครับไม่มีคนเข้าไปหน้าประตูแล้วครับตอนนี้
Big chance here.
แบบนี้ก็ โดนไหมครับ เกือบไปครับโอ้ โหตายแล้ว
De Jong. Back to the keeper and go again.
อ้าวเตะออกไปเทะ
They've been given a corner.
เหมือนกำลังลวนครับลิเวอร์พูลได้ลูกเตะมุมครับ
Comes the cross.
แล้วโอ้โหเน่งๆเข้าไปเลยครับ
Brilliant! And already they're looking to run away with it.
โอ้โหลูก นี้ครับ เพียงเพราะว่าความ พลาดของโก
No second invitation needed.
เองเลยนะครับ
Hit it true and unerring.
โอ้โห
A screamer.
ลูกนี้ครับ เปิดขึ้น มาสวยงามและเข้าหัวเน่งๆครับเข้าไปกลางประตูตุงตะข่ายไปเลยครับ
Deadlock broken. It's 1-0.
โอ้โห บาซ่า เสียประตูตั้งแต่20นาทีแรกนะครับ
Rafinha. Araujo.
ไม่ได้ครับเห็นเขาครองบอลได้น้อยกว่าแต่ว่าก็พลาดไม่ได้ครับ
Balde. Gavi.
เขาคมครับ
Couldn't quite hold on to it there.
ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับบาซ่าไม่งั้น
15 minutes till half-time.
แพ้คาบ้านเขาแน่นอนครับ
Mohamed Salah. Still on the ball here.
เอาตอนนี้ก็ หลุดไปอีกแล้วครับ
Saved by a gutsy tackle.
ไม่มีเพื่อนเลย
He had to get it right.
ครับ
Pedri.
ไม่ได้ก็ไปเองครับ
He's taking on the lot of the...
เปิดขึ้นมามีคนไหมไม่มีคนอีกแล้วครับ โอ้โหบาซ่า
Nunez. Luis Diaz. Rafinha.
ก็ต้องตั้งเกมกันใหม่ครับบาซ่า
Araujo. Balde.
คือเหมือนเจาะเขาไปไม่เข้าครับ
Pedri.
โอ้โหเปิดเข้าไปก็ ออฟ ไซด์ครับล้ำ
Flags up.
หน้า
He must have been offside. This defence is so well organised, Peter, and reliable. Offside is almost a given.
โยน ยาวขึ้นไปครับ
Lewandowski. Ferran Torres.
เอาแต่เปิดไปไหนกันไม่รู้ครับไม่รู้ กัน ครับ
Managed to get it away.
บาซ่า
Koundé. Rafinha. De Jong. Looking for options.
เปิดขึ้นไปก็ ติดครับได้ลูกเตะมุม
That is good defending. It's been repelled. Corner then.
เปิด ขึ้นไปครับ
In towards the middle.
โอ้โหไม่มีใครครับ และไม่มีแถว2มารับด้วยครับตอนนี้ แมนยูลิเวอร์พูลยังได้บอลอยู่ครับตอนนี้
Thiago. Oh, he's taken the ball. Maybe the start of an attack.
ยิงเข้าไปก็ข้ามคานไม่ตรง กรอบครับ
Keeper's relieved to see that disappear wide.
ไม่คมเลยครับ
I think he'll be really pleased with that effort, given it was slightly off balance.
เปิดขึ้นมาครับ บาซ่ายังได้บอลอยู่ครับตอนนี้
Pedri.
ไม่ได้ครับเปิดเจาะขึ้นมาก็ไม่ได้ครับ
Holds onto it.
ติดเขาหมดไปเลยครับ
Van Dijk.
อ้าวตอนนี้ก็ หลุดครับและยิงขึ้นมา
He's won possession, and now he can attack.
โอ้โห ยิงเข้าไปตรงตัวเกินไป ครับ
Will be one more minute added on.
แม่ จังหวะเมื่อกี้นี้ต้องได้แล้วครับ
Luis Diaz.
ยังตีเสมอไม่ได้นะครับบาซ่า
Gets it back.
เนี่ยหมดเวลาครึ่งแรก ครับทำอะไรลิเวอร์พูลไม่ได้เลยครับ
The half-time whistle goes. Jim, what are you thinking?
โอ้โหลิเวอร์พูล ในบ้านนี่เขาแข็งแกร่ง
I think the effort and the tactics have been quite outstanding, but they just need an earlier ball through to the strikers to capitalise on all this possession.
จริงๆครับ เห็นไหมครับ เปอร์เซ็นต์ครองบอล มากกว่าด้วยซ้ำนะครับบาซ่าและยิงประตู 4 ด้วยซ้ำนะครับแต่ทำอะไรเขาไม่ได้เลยครับตอนนี้ลิเวอร์พูลบุกจากซ้ายไปขวา
The dressing room in possession of a 1-0 lead. There's the signal for the start of the second 45. I've got this funny feeling the scoreline may not stay the same.
เปิดเกมครึ่งหลังมาครับ อ้าวโดนสกัดไปได้ครับ
Alexander-Arnold.
ต้องทำอะไรสักอย่างนะครับครึ่ง หลังนี้กับบาซ่า
Mohamed Salah.
ไม่งั้นก็แพ้เขาคาบ้านนะครับ เอาตอนนี้คุกคิกคุกคิกกันอยู่ครับและลิเวอร์พูลไปริมเส้นเปิดขึ้นมาครับ
Jones.
ยังได้บอลอยู่ครับตอนนี้
Pedri.
บาซ่า
De Jong. Ferran Torres.
ต่อเลสไปก็ ติดครับ
Wins the ball back there very neatly. Mohamed Salah.
ครองบอลไม่ได้เลยครับบาซ่าครึ่งหลังนี้
Alexander-Arnold. Mohamed Salah.
เกมเป็นของลิเวอร์พูลเห็นเลยครับ
Jones.
เนี่ยทุกการต่อบอล
Mohamed Salah.
ทุกการเข้าบอลทำอะไรเขาไม่ได้ครับ เอาตอนนี้
No, couldn't hold on to it.
ได้บอลครับ ตอนนี้ เอาไปแล้วครับไปยาวเองแล้วครับตอนนี้
He went for the curler.
หักกลับมาแล้วก็เปิดขึ้นมาครับ ไม่มีใครอีกแล้วครับ จังหวะนี้ยิงไกลติดอีกครับ
Deflected!
สกัดออกไปได้ ครับ
The ball goes into touch deep in opposition territory.
บาซ่าได้ทุ่ม จังหวะนี้ยังไงแล้วก็เปิดขึ้น หน้าไปครับ
Plays it into the box.
ได้ไหมไม่มีคนอีกแล้วครับโอ้ โห
Gets rid without sophistication. Thiago.
ลิเวอร์พูลยังได้บอลอยู่นะครับ
Van Dijk.
เอาโดนสกัดออกไปครับ
Alexander-Arnold.
จ่ายไปริมเส้น ครับตัวนี้
Mohamed Salah. Jones.
คืนหลังกลับมา ตอนนี้เจาะกลางเข้าไปแล้วครับไม่มีคนประกบเลยครับ ถึงเขตหน้า ประตูและยิงครับ
He's left his man.
ปัดออกไปครับโอ้ โหเกือบโดนประตูที่2ครับลิเวอร์พูล
Play for a goal kick.
ไอ้บาซ่าขอโทษที
Christensen. Almost an hour gone.
ตั้งเกมเองไม่ได้ครับ
Ferran Torres. He's got options in the box if he gets his head up.
เปิด ขึ้นไป โอ้โห ก็ยังไม่ได้ครับ
Luis Diaz.
เจาะเขาไม่ได้เลยครับ
Jones.
โอ้โหลิเวอร์พูล
Van Dijk.
ตัวนี้ปล่อยเขาเลี้ยงอีกแล้วครับ ปล่อยเขาเลี้ยงไปก็ แบบนี้ก็ โดน
Gets on the end of it.
แน่นอนครับ เอาจ่ายให้เขาอีกครับติด
Took a deflection.
โอ้โห
Didn't come off, but an audacious effort.
บาซ่ารวน มากครับ ลิเวอร์พูลเปิดขึ้นไปกลางประตูแล้วเข้าไปอีกแล้วครับ
Puts it into the middle. Wonderful! A two-goal lead, and they're firmly in control.
โอ้โห ในบ้านเขาคือแข็งแกร่งครับแอนฟิลด์2 เม็ดแล้วครับบาซ่าทำอะไรไม่ได้แล้วครับตอนนี้
Rafinha.
โดนย้ำอย่างเดียวเลยครับ
Pedri. De Jong. Christensen. Koundé. De Jong. Looking to get on the end of this.
ก็โดนสกัดออกไปได้ครับเอ้า เปิดขึ้นไปโอ้โหกระโดดมงแต่ไม่ได้ครับ
Steered in. That is very well defended.
ยังได้บอลอยู่เอา โดนสกัดออกไปอีกครับ
Defended, stood up well to his man. All the way back, and they start again.
จ่ายคืนประตู ไป ลิเวอร์พูลยังได้บอลอยู่ครับ
Thiago.
โอ้โหทำอะไรลิเวอร์พูลไม่ได้ครับตอนนี้
They've got the ball.
เนี่ยเขาก็สกัดคืนกลับมา
Good challenge, he just stood firm.
ครับแย่งเขาได้เขาก็ไปแย่งคืนกลับมาครับ และตอนนี้ไม่ออกริม เส้นออกไป
Good defence there, breaking up the attacking flow.
แล้วครับลิเวอร์พูลได้ ทุ่ม แล้วก็ ปล่อยเขาอยู่ริมเส้นวิ่งไปวิ่งมาแล้วเปิดเข้าหน้าประตูไปครับและออกไปแล้วครับ
Time to deliver. Behind for a goal kick.
โอ้ทำอะไรไม่ได้จริงๆครับบาซ่า
Christensen.
แมตช์นี้
Into the last quarter of an hour. Ferran Torres. De Jong. He's got the ball.
จังหวะนี้ต้องยิงแล้วครับใช่ เลยครับ
Back of the net!
โอ้โหหน้าต่างเต็มๆเลยครับ
That is a major moment!
เอาแล้วนะครับตอนนี้บาซ่าทวงคืนกลับมาได้เป็น 1 ประตูครับ
Yeah, I thought the build-up really needed time.
โอ้โหดูลูกนี้ครับเลี้ยงเข้ามาแล้วยิงคมจริงๆครับเข้าหน้าต่างไปเลยครับ
Still had a lot to do. I really like that.
โอ้โหลูกนี้คมจริงๆครับ แม่ เหลือเวลาอีกเพียง20นาทีนะครับต้องเร่งแล้วนะครับลิเวอร์พูล บาซ่า ต้องเร่งครับเอ้า เมื่อกี้เกือบหลุดครับ โดนยิงประตูไปก็ลวนๆเหมือนกันครับตอนนี้
Nunes. Looking up to see who wants it.
ชิปโยนมา ครับริมเส้น แล้วเปิดขึ้นไปหน้าประตู
Crossed in.
แต่ไม่ได้ ครับ
Too much on that, it's gone out. Well, that was a nice ball from the wing, but they failed to make the most of it.
ต้องบุกแล้วนะ ครับตอนนี้บาซ่าต้องบุกแล้วนะครับถ้าอยากจะเอาชนะนะครับ
Quintero.
คนเดียวที่คาดหวังได้ก็คือ
It's a good throw at all, really. He's given away possession cheaply.
โยนกลับไปครับก็ไม่ได้อยู่ดีครับ
Nunes.
โอ้โหไม่ได้ครับปล่อยเขาเลี้ยงมากลางสนามครับตอนนี้ ไม่มีใครเข้าครับ ได้ไปแล้วครับแต่ก็ตอนนี้โดนสกัดออกไปอีกครับ เขาวิ่งมาหน้าริมเส้น จะโยนเข้ากลางไหมเน่งๆแล้ว โอ้โหลูกนี้
Repelled by the keeper.
super save ครับ
Done very well to get to that.
ดีว่าตรงตัวของผู้รักษาประตูครับดู โอ้โห ดีว่ายืนแม่นอยู่นะครับตอนนี้ ลิเวอร์พูล ลูกเตะมุม เปิดขึ้นไป กลางประตูแล้ว
Swung over into the middle. Oh, he's going to be upset with himself there.
ไม่ ตรงกรอบ ครับ
Set up beautifully by a pass that warranted a better finish.
ไม่ได้แล้วนะครับ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับตัวนี้
Koundé.
ทำอะไรได้ทำครับ
Ferran Torres.
พลาดไปอีกแล้วครับ
Has been dispossessed.
ไม่ได้ครับทดเวลาบาดเจ็บเพียงแค่ 2 นาทีเท่านั้น
Two additional minutes being shown on the board now.
ครับ ตอนนี้อยู่กลางสนามครับ
Luis Diaz.
ยังเอาบอลมาไม่ได้เลยครับบาซ่า ก็เสียบอลไปอีกแล้วครับ
Does really well to maintain possession. Szoboszlai.
โอ้โหแย่งบอลเขาไม่ได้เลยครับเวลาก็หมดจะลงไปเรื่อยๆครับ หมดเวลาครับโอ้ โห
Referee looks at his watch and blows his whistle.
ลิเวอร์พูล ชนะไปครับ 2-1 ครับ
They came out too close, but it wasn't to be.
แพ้ คาบ้านเขา ครับ
Fans and players alike will be mightily disappointed to
เดี๋ยวไว้พบกันแมตช์หน้าครับผม